ไป เอาเปิดหนึ่งเอายก กระทืบมาโดนเกี่ยว เอา ยังอยู่ ปักเขาให้โอ้โห หัวใจใหญ่กว่าตับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้เอาโดนเกี่ยว เอาแล้วกระทืบมาโอ้ ปักเขาให้เรียบร้อย ครับต้นพุกเสือไปตัดยอดเจ้าต้าเอา เจ้าต้าว่าไงปักเขาให้โอ้โหอย่างเอาตัวรอดได้นะครับ ห้าต่อสี่นะครับตะนำอยู่เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายก เขียวไปเอา หกต่อสี่นะครับตานางรองนำอยู่เอาเปิดหนึ่งเอายก เขียวไปเอาด้วย
แต้มสี่ ต่อหก
สี่ต่อหกนะครับเอาเสือไปเจ้าตาเปิดหนึ่งเอายก ป้าก็ให้โดนเกี่ยวเอาแล้ว โอ้ยเอาตัวรอดได้นะครับต้นพุกสารคาม
ต่อหก
ห้าต่อหกนะครับ เอาเสือไปเปิดหนึ่ง เอายก ป้าเขาให้โอ้โห หกต่อห้านะครับเจ้าตาเสิร์ฟมาต้นพุกเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไป กระทืบไปโดนหัวเจ้าต้าเอาแล้วอยู่ที่เจ้าต้าเตะโอ้โห มาแล้วครับ เจ็ดต่อห้านะครับ ห่างกันสองแต้มนะครับเอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมา ปาดมาเรียบร้อย
แต้มห้า ต่อเจ็ด
เอาเปิดหนึ่ง เอายกเอาเจ้าต้าป้าเขาให้เรียบร้อย เจ็ดต่อห้านะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายก เขียวมาเรียบร้อย
แต้มห้า ต่อเจ็ด
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้เอาแล้วเจ้าตาเตะใส่เน็ตโอ้โห เอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเขาให้เรียบร้อย เจ็ดต่อหกนะครับเจ้าตะเสิร์ฟไปต้นพุกเปิดหนึ่ง เอายก ปาดมาโอ้โหปาดไม่ข้ามเอาแล้วครับ แปดต่อหกนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห
หก ต่อแปด
หกต่อแปดนะครับต้นพุกแต้มตามอยู่เอาเสิร์ฟมาเอาตาเปิดหนึ่ง เอาโยกเอาโยกไปค่อยเข้าด้วยเตะเอาแล้ว ต้นพุกเสิร์ฟมาเอาเจ้าตาเปิดเอายก ปักเข้าให้เอาออกโอ้โห เอาตอนนี้แต้มเท่ากันที่แปดต่อแปดนะครับ ต้นพุกเสิร์ฟมาที่เดิม
ตะกร้อออกเท่าแปดต่อแปด
แปดต่อแปดเจ้าตะ เสิร์ฟไป ต้นพุกเปิดเอา ลูกเสิร์ฟเจ้าต้ามาแล้วครับโอ้โห เก้าต่อแปดนะครับเจ้าตะนำอยู่นะครับ เอาเสิร์ฟไปต้นพุกเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเขียวไปเอา โอ้โห
เปลี่ยนส่ง
ภาพชัดเสียงชัดสุดยอดครับขอบคุณมากครับโจโคนะครับเอาเปิดหนึ่งเจ้าตะยกเข้าไปยกห่างด้วยเตะโอ้โหทัดเน็ตนะครับทำให้เจ้าพุกเสียจังหวะด้วยโอ้โหนะครับ
เก้าต่อแปด
เก้าต่อแปดนะครับเอาเสิร์ฟไปต้นพุกเปิด ยกเข้ามาป้าเข้าให้โอ้โห
เก้า
แปดต่อเก้าเอาเสิร์ฟมาตาเปิดหนึ่ง เอายก เอา
ตะกร้อดี แต้มเก้าต่อแปด
เก้าต่อแปดนะครับเอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอาโอ้เอาแล้วครับ สิบต่อแปดแล้วครับ เอาเสิร์ฟไปต้นพุกเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาป้าเขาให้เรียบร้อยโอ้โห
ส่ง
แปดต่อสิบครับเอาเสิร์ฟมาเอาจะต้าเปิดหนึ่งเอายก กระทืบไปเอาเอายังอยู่โอ้ยไม่อยู่แล้วครับ
สิบ ต่อแปด
สิบต่อแปดนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอายก เขียวมาโอ้โห
ต่อสิบ
แปดต่อสิบนะครับ เอาตาเปิดเอา ยังอยู่ เอาไม่ข้ามเอาแล้วครับ
เจ้าเลือกสไลด์ได้แต่ แต้มเก้าต่อสิบ
เก้าต่อสิบนะครับต้นพุกเสิร์ฟมา ออกนะครับ
ตะกร้อออกสิบ ต่อเก้า ตะกร้อออก ต่อเก้า
สิบเอ็ดต่อเก้านะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าต้นพุกเขียวมาเรียบร้อย
เปลี่ยนส่งแต้มเก้าต่อสิบเอ็ด
เอาเปิดหนึ่ง เอายก ป้าเขาให้เรียบร้อย
แต้มสิบเอ็ดต่อเก้า
สิบเอ็ดต่อเก้า เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาต้นพุกป้าเขาให้เรียบร้อย
เปลี่ยนส่ง แต้มเก้าต่อสิบเอ็ด
เอาเปิดเอา เอาละครับต้นพวกว่าไงต้นพวกไงปักเขาให้เรียบร้อย
ต้นพวกสารคามได้แต้มสิบ ต่อสิบเอ็ด
เอาเปิดหัวเอายกเข้าไป โอ้ยเอาตัวรอดได้อยู่นะครับ สิบเอ็ดต่อสิบนะครับ เอาเสือไปต้นพุกเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมา ปาดมาโดนเกี่ยวเจ้าตาเอาแล้วโอ้โหไม่ทันนะครับ
แต้มสิบ ต่อสิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ด เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปเอายกไม่เข้าด้วยเปิด อยู่ที่เจ้าต้นพุกเขียวมาเรียบร้อยเอาแล้วครับ
ต้นพวกสารคามได้แต้ม
ตอนนี้แต้มเท่ากันแล้วนะครับ
สิบเอ็ด ต่อสิบเอ็ด
ต้นพุกเสิร์ฟมาต่อตาเปิดหนึ่งเอาแล้วอยู่ที่ยกเข้าไม่เข้า โอ้ยเอาแล้วครับ โอ้โหนะครับตอนนี้ต้นพุกขึ้นนำแล้วครับ
แน่นอนครับนักกีฬาสวยงาม
เอาละครับเกมไม่เกมนะครับแมตช์ไฟครั้งที่หนึ่ง โอ้โห กดดันมากเกินไปนะครับ
แต่ก็แต้มในเกมสิบสองต่อสิบเอ็ด
เกมไม่เกมแมตช์ไฟครั้งที่หนึ่ง เอาเปิด เอายก ปากเข้าให้โอ้โหไม่เกมนะครับ
เปลี่ยนส่ง
อยู่ที่ใจอยู่ที่จิตใจแล้วครับ
พร้อม แต้มสิบเอ็ด
สิบเอ็ดต่อสิบสอง
ต่อสิบสอง
เอาเสือไปต้นพุกเปิดหนึ่งเอายกปากเขาให้เรียบร้อยโอ้โห
เปลี่ยนส่ง สิบสองต่อสิบเอ็ด
เกมไม่เกมสิบสองต่อสิบเอ็ดเปิด เอายก ปักเอาโดนโอ้โห ตอนนี้แต้มตาพุทธบูชาแต้มตามอยู่ที่สิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับ
พร้อมนะครับแต้มสิบเอ็ด ต่อสิบสอง
เอาเสิร์ฟไป เอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้โอ้โหเตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียว
เปลี่ยนส่งครับสิบสอง
เดือด เกมไม่เกมนะครับสิบสองต่อสิบเอ็ด
ต่อสิบเอ็ด
เอาเสิร์ฟมาเปิดโอ้โหยังอยู่นะครับ ปักเขาให้โอ้โห เอาเปิด เขียวมาโอ้โห
เปลี่ยนส่ง
ยังเอาตัวรอดได้นะครับ
เกมสิบสอง
เกมไม่เกมสิบสองต่อสิบเอ็ด
ต่อสิบเอ็ด
เอาเปิดเอา จบเกมโอ้โห ต้นฟุกสารคามชนะนะครับ ด้วยสกอร์สิบสามต่อสิบเอ็ดนะครับ
จบเกมการแข่งขันขอบคุณนักกีฬาครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองท่านทั้งสองค่าย
จบเกมไปแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิกท่านที่มาติดตามนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆ
สุดยอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ